มันอยู่ในบ้านแหละ
มันนั่งตรงนั้นแหละรอมัน พี่หมีมันจะยิงพี่ได้ไหมพี่
โอเคครับ
เออ ตรงนี้
ไก่ดิก๊อฟทำไมเปิดโปรก็ไก่เอาผม
วงวิวแล้ว
ยิงเล่นนะยิงเล่นเฉย มันรู้แหละเราอยู่ไหน
ในบ้านแน่เลย
จะดูฝั่งให้วงชี้ตูดแล้วค่อยลงไป
แล้วก็ทางซีกนู้นน่ะ ซีกทางนู้นน่ะ มี ไหม
Enemies ahead!
มันจะมีอีกตัวหนึ่ง
ว่าใช่แน่แหละ
กับตรงบ้านตัวหนึ่ง
411ว่าวะ
ใช่อาจจะ411
น่าจะใช่ ไม่ต้องถ่วมรอเลยเรา ต่อไปตัวนึงมันยิงฟรีเอ้ย
มาอยู่ในวง
นู่นนู่นนู่น
ไปอยู่ไหน
Watch out!
ดันดันดันเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยเร็ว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 
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
สองตัวสองตัว
โอเคครับ
มันเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
ไม่เรา
มันเข้าบ้านแล้ว
เล่นนี้ได้เลยเราอยู่ในวงเลยอยู่ในวง ไม่ต้องไปดันมันขนาดนั้นหรอก
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งพี่หมีถอยก่อนถอยก่อน
ดันก็ไปสัก
มันอยู่ในบ้านนะ
โชคชัยเสร็จโชคชัยเลือดหายเหรอ
โอเคได้อยู่ได้อยู่
วงบีบแล้ว
บ้านหลังไหนบ้านหลังไหน
ดัน
ข้างในอยู่ไหนวะ
สวย
ไม่ทันเลย ไม่ทันเลย
เอามันวิ่งขึ้นมา
โอ้มันยิงสุด
มันวิ่งขึ้นมาตรงนี้แล้วเหรอพี่นึกว่ามันยังอยู่ฝั่งนู้น
โคตรเร็วเลย มันวิ่งเส้นนี้
Watch out!
วิ่งโคตรเร็วไอ้ห่าเนี่ย
โอเคโอเค
รู้จักกอซ่าเหรอ
ไอ้ตัวอยู่ที่บ้านมันหายไปไหนวะ ตายนะไอ้ตัวบ้าน
แบทแมน
อยู่ดีมันก็หายไปไอ้ตัวบ้าน
สุดยอดครับสุดยอด
เอาสองใกล้ติดเลยเหรอโอ้โห
อืม มันแน่แล้วพี่ของมันแน่แล้ว
จะหา
อะไรวะ AW AW ไม่ได้ลั่นเลยไม่มีโอกาสได้ลั่นเลย
ไมเคิลสังเหรอ
อันนี้เยอะหน่อยเถอะ ยิงบอทเยอะกว่า